ONE Championship เก็บตกเช็คฟิตนักกีฬาศึก ONE 166 ไรเนียเดอริดเดอร์และอนาโตลีมาลีคิน คู่เอกในศึก ONE 166 นำทัพนักกีฬาโชว์ความฟิตต่อหน้าสื่อมวลชนในกิจกรรมเช็คฟิตนักกีฬา Open Workout ก่อนขึ้นบู๊เดือดบนสังเวียนจริง นับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงแฟนกีฬาการต่อสู้กว่า 190 ประเทศทั่วโลกจะได้รับชมการเปิดตัวสุดอลังการที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกบนดินแดนไข่มุกแห่งเปอร์เซียในศึก ONE 166 โดยครั้งนี้อันแน่นไปด้วยไฟท์รีแมตช์เดิมพันเข็มขัดแชมป์โลกถึง 3 คู่ภายในค่ำคืนเดียว โดยจะถ่ายทอดสดจากลูเซลสปอร์ตอารีนาประเทศกาตาร์ในวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไป ก่อนความมันจะระเบิดขึ้นณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ไรเนียเดอริดเดอร์ แชมป์โลก ONE MMA รุ่นมิดเดิลเวท 185205 ปอ จากเนเธอร์แลนด์และอนาโตลีมาลีคิน ผู้ท้าชิงดีกรีแชมป์โลก ONE MMA รุ่นไลท์เฮฟวีเวท 205225 ปอ และรุ่นเฮฟวีเวท 225265 ปอ จากรัสเซียได้นำทัพเหล่าขุนพลนักสู้ทั้งหมด 20 ชีวิตร่วมงานกิจกรรม Open Workout ซ้อมโชว์เพื่อเช็คความฟิตของนักกีฬาผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งภายในงานเต็มไปด้วยเหล่ากองทัพสื่อมวลชนและแฟนกีฬาชาวกาตาร์ที่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากคู่เอกที่เป็นคู่ชูโรงในการซ้อมครั้งนี้ยังมีอีก 2 คู่รีแมตช์ที่ทุกคนภายในงานให้ความสนใจและเฝ้ารอชมการซ้อมไม่แพ้กันนั่นก็คือ ถังไคแชมป์โลก ONE MMA รุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ วัย 27 ปีผู้ไร้พ่ายจากจีนก็มาโชว์ลูกเตะมหัศจรรย์กลางงานข่มขวัญคู่ปรับเก่าอย่างทานเลเจ้าของแชมป์โลกเฉพาะกาลชาวเวียดนาม อเมริกันวัย 38 ปีที่จะมารีแมตช์ให้หายคาใจเพื่อพิสูจน์เจ้าบัลลังก์ของรุ่นนี้ที่จะมีเพียงหนึ่งเดียว ขณะที่จาเรตบรูคแชมป์โลก ONE MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ จอมแสบจากสหรัฐอเมริกาเจ้าของฉายาเทพวานอนก็ไม่น้อยหน้าควงคู่ผู้ท้าชิงหน้าเดิมอย่างโจชัวพาซิโออดีตแชมป์โลกรุ่นนอนนี้จากฟิลิปปินส์ที่หวังกระชากเข็มขัดคืนมาโชว์พลังอาวุธโหมโรงก่อนประชันเดือดภาค 2 ซึ่งระหว่างที่จาเรตซ้อมโชว์อยู่นั้น โจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ ชาวอังกฤษเข้ามาชมการซ้อมพร้อมทั้งส่งเสียงให้กำลังใจถึงขอบเวทีเลยทีเดียว ปิดท้ายที่การซ้อมโชว์ของเมดีซาทูตำนานนักกีฬามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งชาวแอลจีเรีย ฝรั่งเศสและคู่ต่อกรน้องใหม่ดีกรีนักชกไร้พ่ายอย่างซูฮาแอลกาธานี จากซาอุดีอาระเบียที่ก็ต่างมาโชว์พลังหมัดเรียกความมั่นใจก่อนเผชิญหน้ากันบนสังเวียนจริงในกติกามวยสากลแคทเวท 147 ปอ ซึ่งนี่จะเป็นการกลับมาของกติกามวยสากลใน ONE อีกครั้งนับตั้งแต่จัดการแข่งขันครั้งแรกขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม 61 แฟนกีฬาสามารถรับชมการถ่ายทอดศึก ONE 166 ได้ทาง Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship บางประเทศ watchonefc.com คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.ส่วนทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.ติดตาม ONE Championship และ ONE ลุมพินีได้ที่ www.ch7.com/one-championship